สวัสดีครับ กลับมาเจอกันที่ช่องแป๋งเคลียร์บอลนะครับ ในวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทีมหนึ่งของโลก เป็นทีมที่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แทบจะทุกปี ได้แชมป์ไม่พอครับ พวกเขายังเป็นต้นแบบของฟุตบอลยุคใหม่ ทั้งเรื่องของระบบการเล่น ทั้งเรื่องของการวางแผนในระยะยาว แต่ว่าเบื้องหลังความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ยครับ มันได้มีคำถามที่มันได้ถูกละเลยก็คือ พวกเขาเริ่มต้นมาจากอะไร ใครเป็นคนสร้างสโมสรแห่งนี้ขึ้นมา และอะไรคือแรงผลักดันเบื้องหลังในการก่อตั้งทีมเล็กๆที่ชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ บางคนอาจจะคิดว่าเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมันได้เริ่มต้นขึ้นในยุคอาบูดาบี เริ่มต้นจากที่ชีคมันซูได้เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสร แต่ความจริงก็คือประวัติศาสตร์ของสโมสรแห่งนี้ มันต้องย้อนกลับไปไกลกว่าเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเลย ย้อนกลับไปในยุคที่ฟุตบอลเนี่ยยังเป็นเพียงแค่กิจกรรมของคนจน ซึ่งยังเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่มีชื่อของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่เลยครับ ยังไม่มีแม้แต่การถือกำเนิดด้วยซ้ำ และทั้งหมดเนี่ยครับ มันก็ได้เริ่มต้นมาจากโบสถ์เล็กๆหลังหนึ่งที่มีชื่อว่าเซนต์มาร์คที่อยู่ในย่านเวสต์กอร์ตันนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปกันต่อเนี่ยครับ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันนะครับ หรือถ้าใครอยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องกันโดยตรงนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิก หรือว่าจะกดส่ง Super Thanks มาก็ได้เหมือนกันนะครับ ยังไงจะขอขอบคุณทุกคนเอาไว้ล่วงหน้าก่อนเลยนะครับผม ในศตวรรษที่ สิบเก้า เมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยครับไม่ใช่เมืองแห่งฟุตบอลอย่างที่พวกเราได้รู้จักกันในทุกวันนี้นะครับ แต่พวกเขานั้นเป็นเมืองที่ได้ถูกขนานนามว่าเป็น Workshop of the World หรือว่าเป็นโรงงานของโลกนั่นเองครับ หลังจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมในอังกฤษ เมืองแมนเชสเตอร์ได้กลายเป็นเมืองแรกๆ ที่อุตสาหกรรมมันได้พัฒนาขึ้นมาอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะอุตสาหกรรมสิ่งทอที่มันได้กลายมาเป็นธุรกิจหลักของเมือง โรงงานปั่นฝ้าย คลังเก็บวัตถุดิบ และก็โรงงานไฟฟ้าขนาดใหญ่ผุขึ้นมาทั่วทั้งเมืองเลยผู้คนหลายหมื่นชีวิตต่างเดินทางมาจากเมืองอื่นๆ เพื่อต้องการหาโอกาสในการทำงานที่แมนเชสเตอร์ เพียงแต่ว่าเบื้องหลังความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ คือภาพของชนชั้นแรงงานเนี่ยที่มันต้องเผชิญกับความยากลำบากในทุกวัน เด็กอายุ สิบ ขวบ ต้องทำงานตั้งแต่เช้า ผู้ชายเนี่ยใช้แรงงานวันละ สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมงต่อวัน ผู้หญิงก็ต้องแบกผ้าหนักๆ ข้ามโรงงานทั้งวันครับเพื่อแลกกับเงินเพียงแค่ไม่กี่เพนนี เมืองแมนเชสเตอร์มันก็เลยเป็นทั้งศูนย์กลางความเจริญ และก็ศูนย์กลางของความยากลำบากไปพร้อมๆกันในท่ามกลางความเครียดของเมืองอุตสาหกรรม ศาสนาและโบสถ์ได้กลายเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนในชุมชน หนึ่งในโบสถ์เล็กๆแห่งหนึ่งครับที่ชื่อว่าเซนต์มาร์คส์ที่อยู่ทางเวสต์กอร์ดอน เป็นย่านชนชั้นแรงงานขนาดใหญ่ เต็มไปด้วยครอบครัวที่มีฐานะยากจน และบ่อยครั้งครับมันก็มีปัญหาสังคมตามมา อย่างเช่นการทะเลาะวิวาท การดื่มสุรา เมาแล้วก็อาละวาดขโมยของ รวมถึงอาชญากรรมด้วย และนั่นมันก็คือจุดที่กีฬาฟุตบอลได้เข้ามาเป็นทางออกให้กับปัญหานี้ ในยุคนั้นครับโบสถ์หลายแห่งในอังกฤษได้เริ่มมีการตั้งทีมฟุตบอลของตัวเองขึ้นมา เพื่อให้เยาวชนในพื้นที่ได้มีทางเลือก ไม่ต้องไปกินเหล้า ไม่ต้องไปเมายา ไม่ต้องไปต่อยตีทะเลาะวิวาทกันอยู่ตามท้องถนน แต่ให้พวกเขาเนี่ยได้หันมารวมกลุ่มกันเพื่อเล่นกีฬา และก็มีวินัยในชีวิตมากขึ้น ก่อนที่ในปีคศ หนึ่งพัน พันแปดร้อยแปดสิบ พวกเขาได้ก่อตั้งทีมฟุตบอลเล็กๆขึ้นมาครับไม่ได้มีเงินทองไม่ได้มีสนามถาวรในการแข่งขันไม่มีชุดแข่งเป็นของตัวเองด้วยซ้ำแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากๆตั้งแต่แรกเริ่มเลยก็คือความตั้งใจที่จะใช้กีฬาฟุตบอลเนี่ยเพื่อเป็นการสร้างโอกาสไม่ใช่เป็นเพียงแค่โอกาสทางด้านการกีฬานะครับแต่มันคือโอกาสสำหรับชีวิตของผู้คนในเมืองที่เขารับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่มันเร็วเกินไปไม่ได้และในที่สุดทีมเซนต์มาร์คมันก็ได้เกิดขึ้นมาซึ่งเป็นชื่อเดียวกับโบสถ์เลยครับโดยคนริเริ่มเนี่ยมันก็คือบาทหลวงอเล็กซ์เบอร์คอตถึงแม้ว่าวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งสโมสรมันไม่ใช่เพื่อชัยชนะหรือว่าเพื่อถ้วยรางวัลแต่ไปไปมาๆครับมันก็เริ่มมีความจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆจากที่เล่นกันเพียงแค่สนุกสนุกมันก็เริ่มที่จะไม่ยอมแพ้เริ่มมีการแข่งแบบเอาเป็นเอาตายกันมากขึ้นศักดิ์ศรีมันค้ำคอถึงแม้ว่าจะไม่มีถ้วยรางวัลให้กับผู้ชนะก็ตามและถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีสนามถาวรพวกเขาจะต้องไปเล่นกันตามลานโล่งๆหรือว่าพื้นที่เปล่าๆในเขตเมืองแมนเชสเตอร์โดยบันทึกการแข่งขันเกมแรกของเซนต์มาร์คเท่าที่ข้อมูลได้ระบุมาเนี่ยครับมันก็คือเป็นการแข่งขันกับทีม Macclesfield Baptist และก็พ่ายแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองแต่ว่าเรื่องของผลการแข่งขันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นครับเพราะว่าคนแถวนั้นเริ่มมองเห็นว่ากีฬาชนิดใหม่ชนิดเนี่ยมันดูน่าสนุกมันก็เลยทำให้เด็กผู้ชายในแถบย่านเวสต์กอร์ตันเนี่ยครับเริ่มที่จะหันมาเล่นกีฬาฟุตบอลกันมากขึ้นผู้คนในชุมชนก็เริ่มมีการรวมตัวกันเชียร์ก่อนที่ทีมฟุตบอลทีมเล็กๆทีมเนี่ยครับเซนต์มาร์คจะค่อยๆได้กลายมาเป็นตัวแทนของผู้คนในย่านนั้นก่อนที่ในอีกไม่กี่ปีต่อมาเซนต์มาร์คเขาก็เริ่มที่จะมีการแข่งขันกับทีมจากพื้นที่อื่นและก็เริ่มที่จะมีผู้สนับสนุนทางภาคธุรกิจและก็รวมถึงกลุ่มแรงงานบางส่วนจนมันได้เกิดเป็นความคิดว่าพวกเขาควรจะมีการจัดการระเบียบที่ดีขึ้นไม่ใช่เป็นเพียงแค่ทีมจากโบสถ์อีกต่อไปจนถึงในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ทีมก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น Gorton Association Football Club และอีกไม่นานครับภายในปีเดียวกันนี่แหละปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด แต่ว่าไอ้ข้อมูลที่ผมหามาได้เนี่ยเขาไม่ได้ระบุนะครับว่ามันห่างกันเป็นระยะเวลาหลักวันหลักสัปดาห์หรือว่าหลักเดือนนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้งหนึ่งครับจาก Gorton Association Football Club กลายมาเป็น Ardwick เอ เอฟ ซี ซึ่งไอ้ เอ เอฟ ซี เนี่ยครับมันก็ย่อมาจาก Association Football Club นั่นแหละโดยการเปลี่ยนชื่อในครั้งนี้ครับพวกเขาต้องการแสดงให้เห็นถึงการเติบโตของทีมพวกเขาจึงได้ตัดสินใจย้ายไปเล่นที่สนามแห่งใหม่ที่อยู่บนถนนไฮโรดซึ่งนั่นก็คือสนามไฮโรดสเตเดียมนั่นเอง Ardwick เอ เอฟ ซี เริ่มเข้าสู่ระบบการแข่งขันอย่างจริงจังเริ่มมีการลงแข่งในรายการระดับภูมิภาคอย่างเช่น The Combination คือไอรายการ The Combination เนี่ยครับคือจะว่ายังไงดีเนาะคือมันเหมือนกับเป็นระบบลีกนั่นแหละครับแต่ว่ามันเป็นรายการหนึ่งของฟุตบอลอังกฤษในช่วงเวลานั้นน่ะแหละครับในช่วงเวลาที่ฟุตบอลลีกอังกฤษเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกก่อตั้งขึ้นมาอย่างเป็นทางการซึ่งก็จะเป็นการกำหนดทิศทางให้หลายๆทีมครับได้มีโอกาสลงแข่งขันกันอย่างเป็นระบบมากขึ้นก็จะมีในลักษณะที่เป็นกึ่งสมัครเล่นและก็กึ่งอาชีพและหลังจากที่ สิบสอง ทีมก่อตั้งได้ร่วมกันก่อตั้งฟุตบอลลีกดิวิชั่นหนึ่งขึ้นมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด และพอถึงในปี หนึ่งพันแพันแปดร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยฟุตบอลระดับดิวิชั่นสองก็ได้ถูกก่อตั้งขึ้นมาครับ Ardwick เอ เอฟ ซี จึงได้ถูกรับเชิญให้เข้าร่วมฟุตบอลลีกดิวิชั่นสองในทันทีส่วนเหตุผลเนี่ยครับมันก็เพราะว่าพวกเขานั้นมีความพร้อมทางด้านสนาม ซึ่งก็คือสนามไฮโรดนั่นแหละครับมีโครงสร้างของสโมสรที่ชัดเจน และก็มีประสบการณ์ในลีกระดับภูมิภาคอย่าง The Combination มาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งถือเป็นก้าวแรกอย่างเป็นทางการในการเดินเข้าสู่ระบบฟุตบอลอาชีพ สำหรับสนามไฮโรดครับในช่วงแรกอ่ะมันเป็นเพียงแค่ลานกว้างที่มีรั้วไม้มากั้นให้เป็นพื้นที่รอบเฉยๆส่วนที่นั่งอัฒจันทร์เนี่ยมันก็เป็นแบบง่ายๆเลยครับเอาไม้มาตอกตะปูให้คนได้นั่งกันนั่งได้อยู่ราวๆประมาณ ห้าพัน คนเท่านั้นเองครับแต่หลังจากที่ทีมได้เข้าร่วมฟุตบอลลีกดิวิชั่นสองในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยครับไฮโรดก็ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องมีการขยายพื้นที่และก็มีการเพิ่มอัฒจันทร์ให้จุคนได้มากขึ้นครับจาก ห้าพัน คนในตอนแรกก็ได้กลายมาเป็น สี่หมื่น คนในเวลาต่อมาโดยที่สนามไฮโรดเนี่ยครับมันมีความผูกพันกับพวกเขามากๆเลยนะครับเป็นสนามที่ใช้ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกอย่างต่อเนื่องมานานกว่า สามสิบ ปีและก็ยังเป็นสนามที่พวกเขานั้นสามารถคว้าแชมป์ระดับดิวิชั่นสองได้เป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า และก็ได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ระดับดิวิชั่นหนึ่งได้สำเร็จจนมาถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับที่มันเป็นจุดจบของสนามไฮโรดเกิดเหตุเพลิงไหม้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงมันทีหลังละกันนะครับเพราะว่าเราต้องพูดถึงจุดเริ่มต้นของชื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนคือหลังจากที่ Ardwick เอ เอฟ ซี เนี่ยได้เข้าร่วมระดับดิวิชั่นสองในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ครับหลังจากนั้นหนึ่งปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ทีมก็ต้องเผชิญกับปัญหาทางด้านการเงินอย่างรุนแรงเลยค่าใช้จ่ายพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและทีมเนี่ยก็ไม่สามารถสร้างผลงานที่น่าจดจำในลีกได้ก็คือมีผลงานที่ไม่ดีเนี่ยแหละครับแล้วพอผลงานไม่ดีเนี่ยคนก็ไม่ค่อยอยากจะมาดูเกมการแข่งขันไม่มีใครอยากจะเสียเงินมาดูบอลที่ไม่สนุกมันก็เลยทำให้รายได้มันลดน้อยลงเรื่อยๆจนในที่สุดมันก็ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายคณะกรรมการของสโมสรหลายคนก็เริ่มที่จะลาออกไปหนี้สินก็เริ่มที่จะสะสมจนกระทั่ง Ardwick เอ เอฟ ซี ต้องยื่นขอล้มละลายและก็เสี่ยงต่อการถูกขับพ้นจากฟุตบอลลีกแต่ว่าในสถานการณ์ที่มันดูเหมือนจะสิ้นหวังเนี่ยครับมันมีกลุ่มนักธุรกิจและก็ชาวเมืองแมนเชสเตอร์จำนวนหนึ่งรวมตัวกันเพื่อกอบกู้สโมสรเพราะพวกเขานั้นเชื่อว่าเมืองใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ควรจะมีทีมฟุตบอลที่สามารถเป็นตัวแทนของเมืองได้จริงๆและนั่นเองครับมันก็คือจุดเริ่มต้นของแนวคิดในการ rebrand สโมสรในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ Ardwick เอ เอฟ ซี ถูกยุบและก็ได้ถือกำเนิดใหม่ขึ้นมาภายใต้ชื่อว่า Manchester City Football Club โดยเป็นชื่อที่ได้ถูกตั้งขึ้นเพื่อสะท้อนถึงความเป็นทีมของเมืองไม่ได้เป็นทีมของย่านใดย่านหนึ่งอีกต่อไปแล้วครับและในฤดูกาลต่อมาพวกเขาเริ่มต้นในการแข่งขันระดับดิวิชั่นสองเส้นทางของซิตี้ในช่วงแรกเนี่ยครับอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องของความล้มเหลวทั้งหมดอยู่แถวแถวกลางตารางไม่ได้ลุ้นแชมป์อะไรครับจนกระทั่งมาถึงในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้า เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถคว้าแชมป์ดิวิชั่นสองได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรและก็ได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ระดับดิวิชั่นหนึ่งในระดับดิวิชั่นหนึ่งครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องเจอกับทีมชั้นนำของยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นซันเดอร์แลนด์แอสตันวิลล่าเชฟฟิลด์เวนเดย์และก็ทีมเพื่อนร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยที่ในเวลานั้นเนี่ยพวกเขายังใช้ชื่อว่านิวตันฮีทอยู่และทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับยังคงเป็นทีมที่มีงบประมาณจำกัดต้องพึ่งนักเตะท้องถิ่นแต่พวกเขากลับมีหนึ่งในเพชรเม็ดงามที่ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างของสโมสรไปเลยเขามีชื่อว่า บิลลี่ เมเลดิกเป็นปีกขวาเชื้อสายเวลส์ที่ได้ย้ายเข้ามาร่วมทีมตั้งแต่อายุได้เพียงแค่ ยี่สิบ ปีในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ก่อนที่จะค่อยๆได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของสโมสรทั้งในแง่ของฝีเท้าและก็บุคลิกเขามักจะลงสนามพร้อมกับเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่ในปากและก็สวมหมวกแก๊ปลงเล่นในบางนัดบิลลี่ เมเลดิกเขาพาแมนเชสเตอร์ซิตี้สร้างผลงานที่แข็งแกร่งได้ในดิวิชั่นหนึ่งได้อย่างรวดเร็วเลยเขาคือหนึ่งในกำลังหลักที่สามารถพาทีมคว้าอันดับที่สามของลีกสูงสุดได้ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยสามถึงเก้าร้อยสี่ ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จสูงสุดของสโมสรในช่วงเวลานั้นนะครับและในฤดูกาลเดียวกันนั่นเองเขายังสามารถพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้เป็นครั้งแรกของสโมสรด้วยด้วยชัยชนะที่เหนือโบลตันวันเดอร์เรอร์สในเกมนัดชิงชนะเลิศแต่ว่าความสำเร็จของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยครับมันก็ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดอีกครั้งหนึ่งเมื่อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าถึงเก้าร้อยหก ความฝันทั้งหมดครับมันก็พังทลายลงไปอย่างไม่มีชิ้นดีในยุคนั้นครับสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยได้มีการกำหนดเพดานค่าจ้างนักเตะไว้ที่ สี่ ปอนด์ต่อสัปดาห์ไม่ใช่ทีมเดียวที่พยายามจะหลบเลี่ยงกฎนี้มีหลายสโมสรได้แอบจ่ายเพิ่มลับหลังเพื่อเป็นการดึงนักเตะฝีเท้าดีให้อยู่กับทีมต่อไปและหนึ่งในนั้นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยห้าถึงเก้าร้อยหก เนี่ยสมาคมฟุตบอลเขาได้ทำการสอบสวนและก็พบว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาทำผิดกฎพวกเขามีการจ่ายเงินค่าตอบแทนพิเศษให้กับนักเตะหลายคนโดยเฉพาะกับบิลลี่เมเลดิกเนี่ยครับซึ่งถือว่าเป็นคนที่สำคัญที่สุดของทีมและมันก็ทำให้บิลลี่เมเลดิกเขาถูกสมาคมฟุตบอลอังกฤษลงโทษแบนยาว สิบแปด เดือนและทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็โดนปรับเงินเป็นจำนวนมากแต่ที่มันรุนแรงมากไปกว่านั้นเนี่ยครับมันก็คือทางบิลลี่เมเลดิกเนี่ยแหละที่เขารู้สึกว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไม่ยอมปกป้องเขาไม่ยอมสู้เพื่อไม่ให้เขาติดโทษแบนเขาเลยทำการเปิดโปงทุกอย่างออกมาหมดเลยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีการจ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับนักเตะมากมายหลายต่อหลายคนจนมันเป็นเหตุให้ เอฟ เอ เนี่ยครับได้มีการสั่งลงโทษนักเตะอีก สิบเจ็ด คนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นักเตะในทีมชุดใหญ่ทั้งหมด สิบเจ็ด คนถูกสั่งแบนสั้นยาวแตกต่างกันไปครับตามบทลงโทษที่ได้รับแล้วก็มีการบังคับให้ยกเลิกสัญญากับสโมสรทั้งหมดเลยแมนเชสเตอร์ซิตี้เสียผู้เล่นชุดแชมป์ เอฟ เอ คัพไปหมดทีมเรียกว่ามันไม่ได้ต่างอะไรกับเป็นการเริ่มต้นไปนับหนึ่งใหม่เลยครับด้วยเหตุนี้เองครับมันเลยทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังอยู่ในช่วงการสร้างทีมใหม่ได้ทำการดึงตัวบิลลี่เมเลดิกไปร่วมทีมโดยมันเป็นการย้ายทีมในช่วงที่เขายังติดโทษแบนอยู่นะครับก็คือเป็นการย้ายไปแต่ก็เล่นไม่ได้แหละครับต้องรอจนกว่าโทษแบน สิบแปด เดือนมันจะจบลงกว่าจะได้ลงสนามเนี่ยมันก็ในช่วงฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดถึงเก้าร้อยแปด เลยและบิลลี่เมเลดิกเขาก็สามารถพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ได้ในฤดูกาลนั้นทันทีก่อนที่จะอยู่กับแมนยูยาว สิบห้า ปีเต็มๆครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด และก็ได้ย้ายกลับมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้งหนึ่งในตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ และก็ได้ทำการประกาศแขวนสตั๊ดไปครับในตอนที่เขาอายุได้ ห้าสิบ ปี อายุไม่ผิดครับ ห้าสิบ ปีจริงๆ คือบิลลี่เมเลดิกเนี่ยเขาเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ในตอนปี หนึ่งพันแแปดร้อยเก้าสิบสี่ ก็อายุ ยี่สิบ ปีแล้วเนาะ อ่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก ย้ายไปอยู่กับแมนยูครับ ตอนนั้นน่ะ มันก็อายุ สามสิบสอง ปีแล้วอ่ะ เล่นให้แมนยูอีก สิบห้า ปีปาเข้าไปเป็น สี่สิบเจ็ด แล้วครับ ก่อนจะย้ายกลับมาเล่นให้กับซิตี้อีก สาม ปี ครบอายุพอดีครับ ห้าสิบ ปีพอดี โอ้โห แม่งโคตรฟิตอ่ะ นั่นแหละครับ คือหลังจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เขาถูกบังคับให้ยกเลิกสัญญากับนักเตะในทีมชุดใหญ่ไปจนหมดเลยอ่ะ สโมสรก็ต้องมาเร่งสร้างทีมใหม่ภายในเวลาไม่ถึง สาม เดือน พยายามใช้ผู้เล่นจากทีมสำรองจากทีมเยาวชน และก็มีการซื้อนักเตะที่มีค่าตัวถูกๆเข้ามาร่วมทีมแทน โดยที่ผู้จัดการทีมในช่วงนั้นนะครับ มันก็คือแฮร์รี่นิวโบลถึงแม้ว่าคุณภาพนักเตะเนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าพวกเขาก็สามารถประคองตัวให้อยู่รอดในระดับดิวิชั่นหนึ่งต่อไปได้ แต่ว่าก็ยืนระยะได้ไม่นานครับ ผลงานก็เริ่มที่จะตกต่ำลง ก่อนที่ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ทีมจะตกชั้นลงไปอยู่ในระดับดิวิชั่นสอง เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยครับ หลังจากที่ได้ก่อตั้งชื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นมา แต่พวกเขาเนี่ยก็สามารถเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาได้ทันทีในปีถัดไป จนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมันก็ได้เกิดขึ้น นักเตะหลายคนไปเข้าร่วมกองทัพ และก็ไม่เคยได้กลับบ้าน ส่วนสนามไฮโรดเนี่ยก็ถูกใช้เป็นสนามในการจัดการแข่งขันฟุตบอลของพวกทหาร ส่วนสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยพวกเขาสามารถอยู่รอดในช่วงสงครามโลกได้ ก็เพราะการบริหารที่มันประหยัดแบบสุดขีด แต่ว่าฝันร้ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มันได้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ที่สนามไฮโรด มันเกิดขึ้นในวันที่ แปด พฤศจิกายน โดยสาเหตุของไฟไหม้เนี่ย มันได้มีการสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากระบบทำความร้อนหรือว่าสายไฟที่ไม่ได้มาตรฐาน และรวมถึงโครงสร้างอัฒจันทร์เนี่ยที่มันได้ทำมาจากไม้ มันก็ทำให้ไฟมันลุกลามขึ้นอย่างรวดเร็ว และก็เสียหายหนักมากๆ แต่ว่าโชคดีครับ มันก็คือไม่มีผู้เสียชีวิต และก็มีคนที่ได้รับบาดเจ็บอยู่เล็กน้อยครับ แค่ไม่กี่คนเท่านั้นเอง และการที่สโมสรเนี่ยครับ พวกเขาไม่ค่อยมีเงินอยู่แล้ว แถมในตอนนี้ก็อาจจะต้องมาใช้เงินอย่างมหาศาลในการซ่อมแซม และก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาดีเหมือนเดิมไหม พวกเขาจึงได้ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ย้ายสนามเหย้าไปเลยดีกว่า ซึ่งในอีกไม่กี่ปีต่อมาครับ มันจะเป็นการย้ายไปสู่สนามเมนโรดนั่นเอง ถึงแม้ว่ามันจะมีความคิดความพยายามในการซ่อมไฮโรดครับ แต่ว่าสโมสรก็เริ่มที่จะรู้สึกว่าสนามแห่งนี้มันอาจจะเล็กเกินไปสำหรับความทะเยอทะยานในอนาคต และที่สำคัญระบบรถไฟและโครงสร้างเมืองใหม่ของแมนเชสเตอร์ก็เริ่มที่จะทำให้บริเวณไฮโรดเนี่ยมันไม่สะดวกต่อการเดินทางของแฟนบอลอีกต่อไป หลังจากนั้นฝ่ายบอร์ดบริหารเนี่ยก็ได้ตัดสินใจว่าพวกเขาจะสร้างสนามเหย้าแห่งใหม่ขึ้นมาจากศูนย์เลย ซึ่งเป็นการสร้างขึ้นมาในย่านมอสไซด์ทางตอนใต้ของแมนเชสเตอร์ และในปีต่อมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม สนามแห่งนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ พร้อมจะเปิดใช้งานภายใต้สนามที่ชื่อว่า เมนโรดสเตเดียม ใช้เวลาก่อสร้างราวๆหนึ่งปีครับ รองรับผู้ชมได้มากถึง แปดหมื่น คน ซึ่งในเวลานั้นถือว่าเป็นหนึ่งในสนามที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษ ก่อนที่สนามเมนโรดจะได้กลายมาเป็นบ้านใหม่ของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอีกกว่า แปดสิบ ปี โดยจากเดิมเนี่ยครับพื้นที่ตรงสนามเมนโรดเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของโบสถ์แห่งหนึ่งในเขตท้องถิ่น ซึ่งก็ไม่เคยถูกระบุเอาไว้นะครับว่าโบสถ์นั้นมันมีชื่อว่าอะไร แต่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของอังกฤษครับในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า แล้วก็ศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ยที่โบสถ์เขาจะถือครองที่ดินจำนวนมากในเมือง และพื้นที่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นสวนผักครับเพื่อเป็นการเอาไว้ปลูกผักเลี้ยงคนในครอบครัวเลี้ยงคนในโบสถ์หรือว่าแม้แต่การเอาไปขายในท้องตลาด ดังนั้นเราจึงเห็นได้ว่าไอ้พื้นที่ตรงบริเวณมอสไซด์เนี่ยครับมันยังไม่เจริญมาก ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเนี่ยครับการก่อสร้างสนามเมนโรดมันถือเป็นก้าวแรกในการเปลี่ยนพื้นที่แห่งนี้ จากพื้นที่ว่างเปล่า หรือว่าพื้นที่ทางการเกษตรเนี่ยให้กลายเป็นจุดศูนย์กลางของกีฬาและผู้คนในเมือง โดยในตอนแรกนะครับ พวกเขาจะตั้งชื่อสนามว่า Dog Kennel Lane ด้วยซ้ำที่เป็นชื่อถนนเดิมที่อยู่ในย่านมอสไซด์นะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ทำการเกษตรเก่าครับ และคนก็จะนิยมเลี้ยงหมากันค่อนข้างเยอะ ก่อนที่มันจะได้กลายมาเป็นชื่อถนนครับ พวกเขาก็เลยอยากที่จะเอาชื่อถนนเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อของสนามแห่งใหม่ไปเลย เพื่อเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมของพื้นที่นั้นๆครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆเลยของอังกฤษในยุคนั้น ที่มักจะชอบตั้งชื่อสนาม หรือแม้แต่ชื่อถนนเนี่ยตามกิจกรรมหรือว่าลักษณะของพื้นที่ในแต่ละพื้นที่นั้น แต่ว่าสาเหตุที่เขาเปลี่ยนมาเป็นเมนโรดแทนเนี่ยครับ มันก็เป็นเพราะว่าไอ้ชื่อ Dog Kennel Lane เนี่ย พอฟังดูแล้วเนี่ยมันก็ดูไม่เหมาะสมกับภาพลักษณ์ของสนามฟุตบอลครับ ดังนั้นชื่อใหม่เนี่ยครับมันก็ควรจะเป็นชื่อที่ต้องดูทันสมัยและก็ดูภูมิฐานมากกว่านี้ จนในที่สุดมันก็ได้กลายมาเป็นเมนโรดสเตเดียมนั่นเอง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าไอ้ชื่อเมนโรดเนี่ยมันมาจากไหน มันมีแค่คำสันนิษฐานครับว่ามันอาจจะมาจากชื่อรัฐในสหรัฐอเมริกาเท่านั้นเอง เราจึงสามารถพูดได้ว่าไอ้คำว่าเมนเนี่ยครับมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์เลย พวกเขาจึงเชื่อว่าคำว่าเมนเนี่ยมันได้ถูกเลือกขึ้นมาเพื่อเป็นจุดประสงค์ทางด้านภาพลักษณ์เท่านั้น และในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า จนถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เมืองแมนเชสเตอร์เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จากการปฏิวัติอุตสาหกรรม กลายเป็นศูนย์กลางสิ่งทอระดับโลก จนได้ชื่อว่าเป็นคอตตอนโพลิส แต่ว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยมันได้สร้างความเหลื่อมล้ำในเมืองไปพร้อมๆกัน โดยที่ฝั่งตะวันออกและทางตอนใต้ของเมือง เป็นย่านอุตสาหกรรม ย่านคนงาน และก็มีชนชั้นแรงงานจำนวนมาก ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนฝั่งตะวันตกครับ โดยเฉพาะบริเวณแทฟฟอร์ดและก็ซาวฟอร์ด เป็นย่านที่เจริญกว่ามาก มีคนชนชั้นกลางจนถึงคนชนชั้นสูง อาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งมันก็เป็นพื้นที่ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง แฟนบอลของซิตี้ถูกมองว่าเป็นคนท้องถิ่นแท้ๆ ทำงานหาเช้ากินค่ำ เป็นพนักงานทั่วไป ช่างฝีมือ หรือคนที่ทำงานอยู่ในระบบสาธารณูปโภค สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นสโมสรของประชาชน แต่ในขณะที่แฟนบอลของยูไนเต็ดเนี่ยครับ โดยเฉพาะในยุคหลังๆเนี่ย เริ่มที่จะมีภาพลักษณ์ของการเป็นสโมสรธุรกิจระดับโลกเข้ามา มีฐานแฟนบอลกระจายไปทั่วโลก บ้างก็มองว่าพวกเขาเนี่ยขาดความเป็นสโมสรท้องถิ่นอย่างแท้จริง จนมาถึงจุดเปลี่ยนและการปะทะครับ มันได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จนถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเซอร์แมตต์บัสบี้ได้กลายเป็นทีมที่ก้าวขึ้นสู่ระดับประเทศและก็ระดับโลก และในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีช่วงเวลาที่รุ่งเรืองในช่วงปลายยุค หกสิบ ภายใต้การคุมทีมของโจเมอร์เซอร์ และก็มัลคอมอลิสัน ได้กลายมาเป็นยุคที่ทั้งสองทีมได้มีโอกาสในการลุ้นแชมป์ไปพร้อมๆกัน และความตึงเครียดมันก็ได้สูงขึ้นตามไปด้วย ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยหกสิบห้า ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แต่งตั้งโจเมอร์เซอร์เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ พร้อมกับผู้ช่วยหนุ่มไฟแรงมัลคอมอาริสัน พวกเขาได้สร้างทีมจากนักเตะท้องถิ่น ผสมผสานกับกลุ่มดาวรุ่ง และก็นำระบบการเล่นที่ยืดหยุ่นเข้ามา ผู้เล่นในยุคนั้นครับเต็มไปด้วยนักเตะที่มีชื่อเสียงมากมายหลายต่อหลายคน อย่างเช่นโคลินเบล เพลย์เมเกอร์จอมคลาสสิกขวัญใจแฟนบอลตลอดกาลฟรานซิสลีก็เป็นกองหน้าที่ครบเครื่องมากๆ ไมค์ซัมเมอร์บีปีกความเร็วสูง และก็เป็นตัวเปิดเกมรุกให้กับทีม ทั้ง สาม คนครับได้กลายเป็นแกนหลักของความสำเร็จครั้งใหญ่ และก็เป็นความสำเร็จแบบก้าวกระโดดด้วย โดยที่ในปี หกหกหกเจ็ด เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาสู่ดิวิชั่นหนึ่งได้ หกเจ็ดหกแปด สามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษได้ โดยเป็นการเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเซอร์แมตต์บัสบี้ได้นั่นเองครับ ในปีอ่าปี หกเก้า ก็สามารถคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยคว้าได้ สอง ถ้วยในปีเดียว นั่นก็คือลีกคัพแล้วก็ยูฟ่าคัพวินเนอร์สคัพแมนเชสเตอร์ซิตี้กลายเป็นทีมที่สามารถเอาชนะได้ทุกรายการภายในเวลาไม่ถึง ห้า ปี แต่พอเข้าสู่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ ทุกอย่างก็เริ่มที่จะสั่นคลอน เมื่อโจเมอร์เซอร์ประกาศลาออกท่ามกลางความขัดแย้งภายในสโมสร มัลคอม อลิสัน ได้กลายมาเป็นผู้จัดการทีมเต็มตัว แต่ก็ไม่สามารถรักษาผลงานได้ มีการซื้อนักเตะราคาแพงๆเข้ามามากมายหลายต่อหลายคน แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ทีมก็เริ่มที่จะเปลี่ยนจากแนวรุกที่ดุดัน กลายเป็นไร้เอกลักษณ์ไปอย่างช้าๆ จนถึงในช่วงปลายยุค เจ็ดสิบ เนี่ยแหละครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ค่อยๆ กลับไปสู่การเป็นทีมธรรมดา ถึงแม้ว่าจะมีแฟนบอลเข้ามาเต็มความจุของสนามในทุกนัดก็ตาม แต่ว่าผลงานเนี่ยครับ สโมสรแทบจะไม่มีความสำเร็จอะไรให้พูดถึงอีกเลย และพอเข้าสู่ช่วงปี แปดสิบ แมนเชสเตอร์ซิตี้กลายเป็นทีมอะไรก็ไม่รู้แล้วครับ ผู้จัดการทีมนี่ก็เปลี่ยนแทบจะทุกปี นักเตะตัวหลักก็ย้ายออกจากทีมไปเยอะมาก คนที่เข้ามาแทนมันก็แทนไม่ได้ ทิศทางของสโมสรก็ไม่ชัดเจนว่าพวกเขานั้นมีเป้าหมายยังไง จะลุ้นแชมป์ก็ไม่ใช่ จะขออยู่กลางตารางก็ไม่อยากอยู่ บางปีเนี่ยต้องไปลุ้นหนีตกชั้นด้วย คือพูดง่ายๆนะครับ เอาเป็นว่าแฟนสเปอร์อย่าโกรธกันแล้วกันเนาะ คือมันก็เหมือนกับสเปอร์สในยุคของเลวี่เนี่ยแหละครับ จนถึงในปัจจุบันเนี่ยปี สองพันยี่สิบห้า แล้วอะคือพวกเขาก็เป็นทีมอะไรก็ไม่รู้นะ แชมป์ก็อยากได้ แต่ก็ไม่ยอมพัฒนาทีมให้มันดีขึ้นไปมากกว่านี้ แต่พอตกไปอยู่กลางตารางหรือท้ายตารางก็ไม่พอใจอีก ไล่โค้ชออก เอาโค้ชเก่งๆเข้ามา และตัวเองก็มีปัญหากับโค้ชก็ไปไล่โค้ชออกอีก ซึ่งนั่นแหละมันคือภาพสะท้อนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงเวลานั้นเลย จนถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม แมนเชสเตอร์ซิตี้ตกชั้น แต่ว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ครับก็สามารถเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาได้ และก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ตกชั้นลงไปอีก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ก็สามารถกลับขึ้นมาได้ครับ กลายเป็นทีมที่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ปีเว้นปี โดยแฟนบอลคู่แข่งเนี่ยครับ ได้ตั้งฉายาให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าเป็นทีมตัวตลก The Comedy Club of English Football เพราะว่านอกจากจะเลื่อนชั้นตกชั้นอยู่ปีเว้นปีแล้ว มันยังมีเหตุการณ์ตลกๆด้วยครับที่มันได้เกิดขึ้นกับทีมนี้บ่อยมากๆเลย อย่างเช่นในเรื่องของการยิงเข้าประตูตัวเองเนี่ยครับ คืออยู่ดีๆอ่ะกองหลังก็วิ่งเข้าไปหวดบอลเข้าโกลตัวเองแบบดื้อๆเลยครับ เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นกองหน้าของคู่แข่ง หรือว่าบางทีเนี่ยครับผู้จัดการทีมกำลังทำผลงานได้ดีอยู่แท้ๆ บอร์ดบริหารก็ไล่ออกโดยที่ไม่มีคำอธิบายซะอย่างนั้น จนจุดตกต่ำที่สุดเนี่ยครับมันก็ได้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จนถึง หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แมนเชสเตอร์ซิตี้ตกชั้นจากพรีเมียร์ลีก และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ตกลงไปถึงดิวิชั่นสองเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร คือตรงนี้ครับเดี๋ยวมันอาจจะมีคนงงเนาะ เอาเป็นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยตกไปถึงลีกระดับที่สามเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ดีกว่าครับ คือพูดแบบนี้น่าจะเห็นภาพมากกว่าเนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะครับ มันยังไม่มีพรีเมียร์ลีกไง ดังนั้นไอ้ลีกสูงสุดเนี่ยมันก็จะเป็นระดับดิวิชั่นหนึ่ง พอตกชั้นไประดับที่สอง มันก็คือดิวิชั่นสองเนี่ยแหละครับ แต่พอมีพรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ยดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยครับมันก็จะกลายมาเป็นพรีเมียร์ลีก ส่วนดิวิชั่นสองมันก็จะกลายมาเป็นดิวิชั่นหนึ่ง ซึ่งมันก็ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยกลายเป็นสโมสรใหญ่ทีมเดียวในยุคพรีเมียร์ลีกที่เคยหลุดไปเล่นอยู่ในระดับอ่าระดับที่สามละกันเนาะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ แฟนบอลหลายคนเนี่ยพวกเขาก็มองว่าซิตี้อาจจะไม่สามารถกลับขึ้นมาได้อีกเลย แต่ว่ามันก็ไม่มีใครคาดคิดครับว่าเพียงแค่สองปีแมนเชสเตอร์ซิตี้จะสามารถกลับขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้า แมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะกิลดิงแฮมได้ในเกมนัดชิงชนะเลิศเพย์ออฟได้เลื่อนชั้นกลับขึ้นมาสู่ดิวิชั่นหนึ่งและในปีต่อมาครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าถึงสองพัน จบอันดับที่สอง กลับขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ถึงแม้จะตกชั้นไปอีกครั้งหนึ่งครับในฤดูกาล สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง แต่ว่าในฤดูกาลต่อมา สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง เควินคีแกนก็สามารถพาทีมเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งจนถึงในปี สองพันสาม เนี่ยครับมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งเมื่อพวกเขาได้ย้ายเข้าสู่บ้านหลังใหม่อย่าง City of Manchester Stadium เป็นสนามที่ทันสมัยมากๆ คือในปี สองพันสอง เนี่ยเมืองแมนเชสเตอร์เขาได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพในการจัด Commonwealth Games ก่อนที่ทางเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยเขาจะได้ลงทุนสร้างสนามกีฬาแห่งใหม่ขึ้นมาโดยอยู่บนพื้นที่ในย่านอีสต์แลนด์เป็นการใช้งบจากรัฐบาลกลางเทศบาลเมืองแมนเชสเตอร์งบประมาณเนี่ยครับก็จะรวมแล้วราวๆหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์โดยที่พวกเขาก็รู้ครับว่าหลังจบกีฬา Commonwealth Games ไปแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วไม่มีใครมาใช้งานต่อแน่นอนทางรัฐบาลเทศบาลเมืองแมนเชสเตอร์และก็ตัวแทนของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาก็มาคุยกันครับว่าจะเอาสนามนี้ยกให้เป็นของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเลยแต่ก็ไม่ได้ให้ฟรีๆนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จำเป็นต้องจ่ายค่าเช่าในระยะยาวแต่ก็ไม่ได้เป็นการจ่ายจนครบหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์นะครับมันเหมือนกับเป็นไปในลักษณะของการร่วมลงทุนกันมากกว่าครับระหว่างสามหน่วยงานซึ่งก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้สภาเมืองแมนเชสเตอร์และก็สปอร์ตอิงแลนด์หน่วยงานกีฬาแห่งชาติและในส่วนของค่าปรับปรุงสนามครับอย่างเช่นการรื้อลู่วิ่งออกการสร้างอัฒจันทร์ฝั่งด้านล่างเพิ่มเติมหรือแม้แต่การปรับปรุงภายในให้เหมาะกับกีฬาฟุตบอลมันก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ราวๆยี่สิบล้านปอนด์ก็แบ่งไปรับผิดชอบกันครับก่อนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเริ่มใช้สนามแห่งใหม่นี้ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ จนมาถึงในเดือนมิถุนายนปี สองพันเจ็ด ครับชื่อของทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้ไปปรากฏอยู่บนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทั่วอังกฤษเลยหลังจากที่เขาได้เข้าซื้อหุ้นใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยมูลค่าราวๆประมาณ แปดสิบเอ็ด ล้านปอนด์และการลงทุนในครั้งนี้มันก็ทำให้ซิตี้เริ่มจะมีเงินในการเสริมทัพแบบจริงจังนักเตะอย่างมาร์ตินเปตอฟเอลาโน โรแลนโด เบียงคีและก็รวมถึงวาเลรี่ โบจินอฟต่างถูกซื้อตัวเข้ามากันหมดเลยพร้อมทั้งมีการแต่งตั้งสเวนโกรัน อิริกสันให้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วยแต่สำหรับแฟนบอลนะครับมันแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกก็จะรู้สึกตื่นเต้นครับแต่ว่าส่วนที่สองพวกเขานั้นรู้สึกเป็นกังวลโดยเฉพาะเรื่องราวทางการเมืองของเจ้าของทีมคนใหม่และถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะสามารถเปิดฤดูกาล สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด ได้ค่อนข้างดีแต่ผลงานของทีมเนี่ยครับมันก็ค่อยๆแผ่วลงในช่วงหลังก่อนที่ทักษิณชินวัตรจะทำการปลดสเวนโกรันเอริกสันออกจากตำแหน่งและก็มอบงานให้กับมาร์คฮิลส์ได้เข้ามาคุมทีมต่อแต่อย่างไรก็ตามครับปัญหาทางการเมืองในประเทศไทยมันก็ทำให้สถานะทางการเงินของทักษิณก็เริ่มที่จะสั่นคลอนจนในปี สองพันแปด ครับทักษิณจึงได้ตัดสินใจขายสโมสรให้กับกลุ่มทุนกลุ่มใหม่ที่มาจากอาบูดาบีและวันที่หนึ่งกันยายนปี สองพันแปด โลกฟุตบอลมันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับเมื่อกลุ่มทุนอาบูดาบียูไนเต็ดกรุ๊ปภายใต้การนำของซีกมันซูบินซาเยตอัลยานานได้เข้ามาซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยมูลค่ารวมแล้วครับก็ประมาณ สองร้อยสิบ ล้านปอนด์และเพียงแค่วันเดียวหลังจากการเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สร้างข่าวใหญ่ด้วยการเซ็นสัญญาคว้าโรบินโญ่เข้ามาจากเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว สามสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งมันก็ได้กลายมาเป็นสถิติของลีกอังกฤษในช่วงเวลานั้นครับแต่ว่าชีคมันซูเขาก็ไม่ได้เข้ามาด้วยเงินเท่านั้นนะครับเขายังได้นำวิสัยทัศน์เข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงสโมสรนี้ด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้เริ่มมีการสร้างทีมใหม่อย่างเป็นระบบมีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานมีอะคาเดมี่ที่ดีเทียบเท่ากับหลายๆทีมในระดับโลกมีศูนย์ฝึกซ้อมแห่งใหม่และก็มีการดึงเป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้ามาในปี สองพันสิบหก จนทำให้พวกเขาได้กลายมาเป็นหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกในยุคปัจจุบันนั่นเอง จากทีมที่เคยถูกล้อเลียนว่าไม่มีประวัติศาสตร์ในวันนั้นในวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้กลายเป็นหนึ่งในสโมสรที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกซึ่งไม่ว่าคุณจะรักหรือว่าเกลียดแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทุกคนก็ต้องยอมรับว่าการที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เขามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยโอเคแหละไอ้เรื่องของเงินทุนเนี่ยมันก็เป็นประเด็นสำคัญครับในโลกฟุตบอลในยุคปัจจุบันแต่ถามว่าสิ่งที่พวกเขาได้ทำจนมาถึงจุดจุดนี้ได้เนี่ยมันคือเรื่องบังเอิญหรือเปล่าเราก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับมันคือการวางแผนการวางยุทธศาสตร์สร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคนในสโมสรและก็ทำให้ทุกคนในสโมสรเนี่ยสามารถเห็นภาพภาพเดียวกันให้ได้ซึ่งไม่ใช่ทุกสโมสรสามารถทำได้นะครับแต่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาสามารถทำได้และนี่ก็คือเรื่องราวประวัติศาสตร์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็หวังว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็รวมถึงแฟนฟุตบอลทุกคนจะชอบกันเหมือนเดิมนะครับและถ้าชื่นชอบเนาะยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ